อ้าวสวัสดีครับกลับบ้าน
ผู้โดยสารโปรดทราบ
อ้าวเหรอฝึกไหนอะ
ที่นี่สถานีบ้านโป่ง
อ๋อแล้วไป
ที่นี่สถานีบ้านโป่ง
จริงป่ะฝึกอะไร
ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถ
อ๋อเออเห็นมีคนมาฝึกสินค้าอยู่ อ๋อ เฮ้ยนี่ไปซะดึกเชียวหรือไปเข้าเช้า
ชานชาลาจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถและโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงจากขบวนรถด้วยค่ะ
อ๋อ <laughs>
ขบวนรถจอดเทียบสถานีบ้านโป่งในชานชาลาที่2ขณะนี้ค่ะ
อืม เออ
ขอความกรุณาผู้โดยสารทุกท่านโปรดอย่าใช้บริเวณบันไดทางขึ้นลงหรือบริเวณข้อต่อของขบวนรถเป็นที่โดยสารเนื่องจากท่านอาจจะได้รับอันตรายร้ายแรงได้
แล้วก็ได้ยินว่าใช้ได้ตัวเดียว มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรอย่างเงี้ย อ๋อ
ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้ว
โอเค รู้เรื่องโชคดีโชคดี
จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีราชบุรี สถานีเพชรบุรี
ทักทายกับน้องๆวลฟอร์ด้วยนะฮะ
สถานีชะอำเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ
เริ่มออกฝึกงานกันแล้ว
สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดินทางขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดินทางครั้งต่อไป การรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการท่านอีก ขอขอบคุณค่ะ